คนจบเอกมาครับ จะดูเหมือนว่ามีตัวเลือกมากนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะตัวเลือกของเขามีน้อย เพราะว่าค่าจ้างมันสูง ก็เลยคิดว่าออกมาทำอะไรที่ตัวเองชอบดีกว่า เคยนึกอยากลองเขียนมานานแล้วฮะ ตั้งแต่เรียนอยู่เลยนะ แล้วก็ไม่ได้เริ่มทำสักที พอจบตรีเนี่ย ผมได้โอกาสไปเรียนต่อไปยาวเลย ลอยลำไปเลย ถลำลึก ตอนนั้นเนี่ยเรียนจบแล้วก็ทำงานเป็นนักวิจัยหลังปริญญาเอกมาสองปี แล้วก็เป็นวิศวกรควบคุมคุณภาพมาปีหนึ่งครับ คนจบเอกมาครับ จะดูเหมือนว่ามีตัวเลือกมากนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอะตัวเลือกของเขามีน้อย เพราะว่าค่าจ้างมันสูง แต่ละที่เนี่ยก็มีความต้องการไม่เหมือนกัน คนที่เรียนต่อมาสูงเนี่ยเรียนให้ตรงจุดกับงานที่ได้เนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วย ก็เลยคิดว่าออกมาทำอะไรที่ตัวเองชอบดีกว่า ตอนที่ออกก็ตอนนั้นฉุกละหุกนิดนึงอะนะ คือมีช่วงเปลี่ยนช่วงภาวะเศรษฐกิจด้วย ตอนแรกๆเนี่ยก็มีความคิดในหัว คิดไปว่าเฮ้ยไปปลูกต้นไม้ดีไหม หรือว่ากลับไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ เฮ้ยทางเป็นไปได้ที่เราพอจะมีความสุขอะมันอยู่ตรงไหน อย่างผมเนี่ยครับก็มีสองทางใช่ไหม จะทำสวนหรือว่าจะเขียนนิยาย ทีนี้ก็เวลาว่างช่วงเนี้ยมันเป็นโอกาสเข้ามาพอดี น่าจะลองทำอะไรแบบนี้ดู ก็คิดคิดคิดไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เขียนสักที ผมก็เลยตัดสินใจเขียนเมื่อเดือนสิงหาเนี่ยครับ ก็ใช้เวลาศึกษานิดนึง ตอนนั้นก็มีเงินเก็บอยู่หน่อยนึงด้วย ก็เลยไม่ซีเรียสอะไรอะครับ เงินเก็บก็ไม่ได้มากหรอกนะ แต่ว่ารอไปต้องรออีกเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย ก็เริ่มลองดูสักที ตอนนั้นน่ะผมบอกทุกคนที่รู้จักว่าเอ้ยผมจะเขียนนิยายนะ แล้วก็มันจะมีโมเมนต์ที่แบบว่าคนสงสัยว่าเฮ้ยเป็นนักเขียนจริงเหรอจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยรุ่นพี่ก็จะประมาณว่าเราหางานดูไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่บ้านเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นนักเขียนเอาเหรอจริงๆเหรอมีคำถามอะครับหลายๆคำถามพอถึงจุดหนึ่งตอนนั้นแล้วเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยเริ่มเป็นวินัยละเราทำอย่างนี้ได้ละลองดูซิว่าไอ้ที่เราทำมาที่เราทุ่มเทมามันจะเปลี่ยนเป็นเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ได้จริงๆหรือเปล่าตอนนั้นก็เลยตัดสินใจกดขายไปอะครับก็สักแป๊บหนึ่งก็มีคนมาซื้อนะก็ดีใจเหมือนกัน รายได้พอใช้จ่ายอยู่นะ ส่วนที่เหลือก็มาลงทุนเรียนรู้ต้นไม้อะไรเป็นงานอดิเรกไปอะครับ ตอนนี้ก็พยายามรักษาวินัยไปเรื่อยๆ แล้วก็คาดหวังว่ายอดอาจจะเพิ่มขึ้น หรือว่าเพียงพอแต่ละเดือนนะครับ ก็เป็นเหมือนช่วง turn pro นั่นแหละ ต้องค่อยๆทำต้องค่อยๆสะสมไปอะครับ ถ้าเราอยากได้ตรงนี้เป็นอาชีพเนี่ย เราก็ต้องทำเวลา up level ตัวเองไปเรื่อยๆอะครับ ไม่มีอะไรเป็นของข้ามคืนหรอก มีคนเคยบอกอะครับว่าไอ้ที่ดังข้ามคืนอะไรเงี้ยมันไม่จริงหรอกเราอะต้องค่อยๆเก็บค่อยๆสร้าง skill มาเรื่อยๆแล้วพอถึงจุดหนึ่งอะมันก็จะขึ้นมาเองแต่ว่าทีเนี้ยอยู่ที่ว่า passion ของคุณวิธีการพัฒนาตัวเองของคุณอะมันเพียงพอหรือเปล่าอยู่ดีอยากจะลาออกอะผมไม่แนะนำนะให้วางแผนตัวเองให้ดีก่อนนะครับว่าเอ่อต่อไปเราจะต้องทำยังไงบ้างไอ้นี้เป็น passion ของเราจริงๆหรือเปล่าคนที่อยากเป็นนักเขียนนะลองลองคิดดูดีๆว่ามันเป็นฝันคุณจริงหรือเปล่าแล้วก็ถ้าไม่เริ่มตอนนี้เนี่ยจะเริ่มตอนไหนเริ่มได้แล้วครับ